สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่อง พระปรางค์วัดส้มอยุธยา พระปรางค์วัดส้มอยุธยา สืบทอดการสร้างปรางค์จากลพบุรี มีลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม ถึงแม้จะเป็นพระปรางค์องค์เล็กก็ตาม ผู้บรรยายคิดว่าหลายท่านคงมาอยุธยาแล้วหลายครั้ง คงไม่เคยเห็นพระปรางค์วัดส้มนี้เป็นแน่ เพราะว่าวัดส้มนี้เป็นวัดขนาดเล็ก ตั้งอยู่ริมคลองท่อ ผู้คนอาจเลยไปที่อื่น ที่เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่กว่า ครั้งหน้ามาอยุธยาแล้วไม่ควรพลาดชมความเก่าแก่ของพระปรางค์และลวดลายปูนปั้นประดับองค์ปรางค์ที่ยังเหลือลวดลายปูนปั้นให้ได้ชื่นชมก่อนที่ลวดลายนั้นจะเสื่อมหลุดไปตามกาลเวลา สำหรับแผนผังของวัด ประกอบด้วยปรางค์ประธาน วิหารนั้นอยู่ทางด้านหน้า แผนผังนี้ตั้งอยู่ในแนวแกนตะวันออกตะวันตก มีเจดีย์ลาย เหลืออยู่แต่ส่วนฐานเป็นองค์ประกอบอยู่โดยรอบ โดยวิหารและพระปรางค์ประธานนี้หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก สำหรับรูปแบบทางสถาปัตยกรรม พระปรางค์ก่อด้วยอิฐสอดินสูง สิบสอง เมตร ผังเป็นสี่เหลี่ยมเพิ่มมุม มีฐานเป็นบัวลูกฟัก โดยนักวิชาการกล่าวว่า ฐานลูกฟักนี้เป็นฐานแรกสร้าง จมอยู่ลึกใต้ดินประมาณหนึ่งเมตร ส่วนบนดินนั้นผ่านการซ่อมมาแล้ว ต่อจากฐานเป็นส่วนเรือนธาตุ ด้านทิศตะวันออกเป็นซุ้มคูหา มีบันไดทางขึ้นสู่ภายใน ส่วนด้านอื่นๆสามด้านทำเป็นซุ้มจระนำ มีบันไดขึ้นเช่นเดียวกัน สันนิษฐานเดิมมีประติมากรรมประดับอยู่ ส่วนที่เป็นซุ้มประตูนี้ยังปรากฏลวดลายเฟื่องอุบะ ลายกรวยเชิง เป็นลวดลายปูนปั้นประดับที่สวยงาม ที่ซุ้มจระนำมีการพบทับหลังเป็นรูปบุคคลฟ้อนรำ ลายใบไม้ม้วน ลายกนก ซึ่งไม่เคยพบกับพระปรางค์องค์อื่นในสมัยเดียวกัน ถัดจากเรือนธาตุเป็นส่วนยอด ขององค์พระปรางค์ เหนือเรือนธาตุขึ้นไปนั้นทำเป็นชั้นซ้อนลดหลั่นขึ้นไปหกชั้น ยังปรากฏ ลวดลายประดับอย่างน่าสนใจ อาทิเช่น เป็นลายหน้าการ ลายมกรคายนาค ลายสิงห์และลายประจำยามเป็นต้น ความสำคัญของพระปรางค์วัดส้มนั้น เป็นวัด ที่มีความสำคัญในเรื่องของรูปแบบทางศิลปะ สมัยอยุธยาตอนต้น พระปรางค์เป็นพระปรางค์องค์แรกๆของศิลปะอยุธยา มีลวดลายปูนปั้นประดับฝีมือชั้นครู พระปรางค์ยังคงตั้งตระหง่าน รอทุกท่านมาชื่นชม ความสวยงามของพระปรางค์กันนะครับ